เป็นไปตามคาดและคว้าแชมป์ไปอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่าในเกมจะมีหลอกให้แฟนลิเวอร์พูลดีใจกันเล่นๆกันจนถึงครึ่งหลังเลยนะครับทำให้เรือใบครับดับฝันเดอะค็อปกลางอากาศหลังงัดทีเด็ดรัว สาม ลูกใน ห้า นาที ในช่วงท้ายเกมเบียดเอาชนะแอสตันวิลล่า สามต่อสอง คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแบบสุดระทึก แมนซิตี้ฆ่าไม่ตายฮึดท้ายเกมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ใน SoccerSuck News กับผมต้องวิสิตวันนี้ครับ ก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าตั้งแต่นกหวีดเป่าเริ่มเกม ทั้งสองสนามไม่ว่าจะแอนฟิลด์หรือว่าเอติฮัดเนี่ยนะครับเกมมันดูอึดอัดตื้อๆตันๆกันทั้งคู่นะครับจนเกือบจะท้ายครึ่งแรกแล้วแหละครับก็เกิดเรื่องที่เกือบทำให้โลกไม่สงบสุขเกิดขึ้นแล้วครับในนาทีที่ สามสิบเจ็ด เมื่อแคสนะครับโฉบเข้ามาโหม่งทำให้วิลล่าพลิกขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำเอาแฟนๆในเอติฮัดเอามือกุมหัวกันเป็นแถวและหลังจากนั้นไม่กี่นาทีคูตินโญ่ก็เกือบทำประตู สองศูนย์ ได้ในนาทีที่ สี่สิบสอง นะครับแต่บอลก็หลุดกรอบออกไปสุดท้ายจบครึ่งแรกทำให้วิลล่าบุกไปเซอร์ไพรส์ขึ้นนำก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับจากลูกโหม่งของแมตตี้แคชแต่เมื่อดูสถิติครับถึงแม้ว่าฝั่งซิตี้จะครองบอลบุกเยอะกว่าก็จริงนะครับแต่ก็ไปตายในพื้นที่สุดท้ายเกือบทั้งหมด และถึงแม้เริ่มเกมมาครึ่งหลังนะครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีโอกาสได้ลูกตีเสมอก็จริงแต่มันก็ไม่เป็นผลครับหลุดออกนอกกรอบไปทั้งหมดซึ่งในช่วงเวลานั้นแหละครับเป็นทางซิตี้ที่กดดันตัวเองมากจนเกินไปจนทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นอีกครั้งในนาทีที่ หกสิบเก้า ครับเมื่อฟิลิเป้คูตินโญ่ครับดูดบอลลงพื้นซัดยัดเข้าไปที่เสาแรกได้อย่างหมดจด และดูเหมือนการครองบอลเยอะกว่าคู่แข่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังไม่เป็นผลนะครับเหมือนเหตุการณ์ในครึ่งแรกที่ความอึดอัดความกดดันของซิตี้ยังคงเล่นงานตัวเองอยู่ในครึ่งหลังเช่นเดียวกัน จนมาถึงในนาทีที่ เจ็ดสิบหก ครับที่เป็นทางกุนโดกันทวงคืนประตูกลับมาให้ทางเรือใบได้สำเร็จ และหลังจากนั้นอีก ห้า นาทีก็ได้อีก สอง ประตูนะครับทำให้ตอนนี้แฟนๆในสนามผ่อนคลายมากขึ้นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองก็กระโดดดีใจกับสตาฟอย่างสะใจ และหลังจากนั้นครับเมื่อเสียงนกหวีดเป่าจบเกมพวกเขาทำได้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำสำเร็จทำให้พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ ครั้งจาก ห้า ปีหลังได้สำเร็จ ซึ่งเหตุการณ์ในวันนี้บังเอิญอยู่ในช่วงครบรอบ สิบ ปีโมเมนต์ของกุนอาเกโรพอดิบพอดีนะครับหรือบางทีนี่อาจจะเรียกได้ว่าจิตวิญญาณของอาเกโรกลับมาแล้ว ในช่วง ห้าถึงสิบ ปีหลังมานี้นะครับพรีเมียร์ลีกครับยังคงยากกว่าถ้วยอื่นๆเสมอนั่นคือเรื่องจริงและเราไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับมาถึงตรงนี้พรีเมียร์ลีกสามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นลีกที่ยากที่สุดและดีที่สุดในโลกอย่างที่เป็นเสมอมา และไม่ว่าใครจะได้เป็นแชมป์นะครับทีมทีมนั้นคือยอดทีมอย่างแท้จริงโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วเพราะทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองก็ยังต้องยอมนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเป๊ปคือเจ้าพ่อบอลยุโรปอย่างแท้จริงตั้งแต่สมัยคุมทัพบาร์เซโลนาเจ้าตัวเองก็ยังยอมรับนะครับว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันโหดและก็หินมากนะครับเพราะการแข่งขันและคุณภาพของทีมมันสูสีกันจริงๆนอกจากจะต้องมีการจัดการทีมที่ดีมีนักเตะเชิงลึกในการใช้งานแล้วความคงเส้นคงวาความเสถียรการประคองฟอร์มการเล่นคือสิ่งสำคัญและยากที่สุด และไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ การเดินทางของซีรีส์ที่ชื่อว่าพรีเมียร์ลีกที่มีทั้งหมด สามสิบแปด อี พี ก็ได้จบลงแบบครบรสและเกือบจะมีการหักมุมนะครับ ที่ผู้เขียนบทได้วางตัวละครอย่างสตีเวนเจอร์ราร์ดมาขวางทางแชมป์เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆ แต่พระเอกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ผงาดทำผลงานด้วยการเก็บแต้มไปถึง เก้าสิบสาม แต้ม ทิ้งลิเวอร์พูล หนึ่ง คะแนน คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไปครองได้สำเร็จกับแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ แปด ในประวัติศาสตร์ของสโมสร เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของ SoccerSuck ด้วยนะครับ